ในเรื่องของแรงบันดาลใจมากกว่าครับ เพราะว่าถ้าวันเนี้ยเรามีทักษะที่ดีนะครับ มีวิธีคิดที่ดีอ่ะ แต่ถ้าวันเนี้ยเราไม่มีแรงบันดาลใจ เราไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ เราก็จะทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จอยู่ดี หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Winning Attitude นะครับ เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับนักเทรดนะครับ แล้วก็นักลงทุนนะครับ หนังสือเล่มเนี้ยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะกับ ทุกคนเลยดีกว่านะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่นักเทรดนักลงทุนอย่างเดียวนะครับทำธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็เล่นกีฬาด้วยนะครับ ก็ สำเร็จทุกอย่าง นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ จะพูดถึงวินัย จะพูดถึงนิสัยนะครับ จะเป็น how to ครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ สุขภาพดีแค่ไหนครับ มันคือนิสัยหลายๆนิสัยนะครับ เป็นร้อยนิสัยเลยรวมมาเป็นตัวเรานะครับ อยากสำเร็จเนี่ยต้องต้องสร้างนิสัยก่อน แล้วนิสัยจะสร้างความสำเร็จให้เราครับ Atomic Habit นะครับ กับ Tiny Habit นะครับ หลายคนเนี่ยอยากสำเร็จ ความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องใหญ่มากใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมักจะไปทำในเรื่องที่มันใหญ่ แต่หลงเลยนะครับ เรื่องเล็กๆนะครับ วันนี้สำคัญสำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องแยกให้ออกก่อน ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดี จะนำพาให้เราเนี่ยไปสู่นิสัยที่ดีหรือนิสัยที่แย่ นะครับ เพราะว่าแม้กระทั่งการนอนการกินการออกกำลังกายเนี่ยเรื่องเล็กแค่นี้นะครับ ถ้ามันรวมรวมกันเนี่ยมันคือความสำเร็จของเรานะครับ มันคือนิสัยของเราครับ ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นพี่พอภัทรพล นะครับ ก็เป็นไอดอลเลยนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วก็อ่านหนังสือของพี่เขานะครับ จนเอาทุกอย่างเนี่ยมาปรับใช้ แล้วเกิดผลลัพธ์กับตัวเองนะครับ ก็เลยเขียนหนังสือ แล้วทีนี้ก็เลยมีมีคนที่อ่านเนี่ยแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาขอบคุณนะครับ บางคนอ่านสองรอบ บางคนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าการอ่านเนี่ยจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันอ่านแล้วมันยังไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นหรอก แต่การอ่านเนี่ยสำคัญที่ว่าเวลาที่เราเจอปัญหา เวลาที่เราเจอจุดตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับตัดสินใจได้ถูกต้อง